สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกันกับอีกหนึ่ง episode ค่ะ ฝนนำเรื่องราวคดีที่เป็นตำนานที่เชื่อว่าใครหลายๆคนยังคงจดจำเรื่องราวนี้ได้นะคะ เป็นคดีของแท็กซี่คนหนึ่งค่ะที่เขาได้ฉายาว่าเป็นตำนานของแท็กซี่ลวงโลกนั่นเอง ว่ากันว่าข่าวของโซเฟอร์ที่เป็นแท็กซี่หรือพลเมืองดีนะคะที่เก็บทรัพย์สินของมีค่าของผู้โดยสารรวมไปถึง บุคคลทั่วๆไปเนี่ยเราก็มีให้เห็นอยู่ในสังคมอยู่บ้างเป็นเนืองๆนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เวลาใครเก็บสิ่งของมีค่าได้ก็จะไปแจ้งความในขณะนั้นก็จะมีการออกข่าวหน้าหนึ่งหรือมีการรายงานผ่านโทรทัศน์อยู่เสมอๆนะคะแต่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้นะคะจะเป็นเหตุการณ์โอละพ่อที่หลายๆคนยังคงจดจำกันได้ไม่ลืมเลยทีเดียวเป็นเรื่องราวของแท็กซี่คนหนึ่งที่เขานั้นสร้างตำนานความฮือฮานะคะผ่านมากว่า20 กว่าปีแล้วเนี่ยแต่ว่าเหตุการณ์นี้หลายๆคนยังคงจดจำกันได้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะถือว่าสร้างบทเรียนรวมไปถึง ทำให้เกิดคำถามในหน้าสังคมไทยว่าพอมีข่าวอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนักข่าวก็ประโคมข่าวกันใหญ่โตสังคมให้ความสนใจนะคะแต่เวลาที่เรานำเสนออะไรที่มันรวดเร็วเกินไปค่ะโดยขาดการตรวจสอบให้ดีเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เป็นมืออาชีพของสื่อมวลชนด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มีการฉุกคิดว่าการที่เราจะรีบตัดสินว่าใครเป็นคนดีใครเป็นที่น่ายกย่องเนี่ยจริงๆมันก็ต้องผ่านการตรวจสอบที่ดีซะก่อน เหตุการณ์นะคะจริงๆแล้วควรจะดำเนินไปตามบทที่เขียนเอาไว้ค่ะหากแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดการตายตอนจบเกิดขึ้นเพียงเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเพียงเรื่องที่แท็กซี่คนหนึ่งเนี่ยอุปโลกขึ้นมาเท่านั้นเองสุดท้ายผลที่ได้รับก็คือบุคคลคนนั้นก็ไปชดใช้กรรมอยู่ในรั้วของเรือนจำวันนี้10นาทีคดีดังจะนำเรื่องราวที่เป็นที่ฮือฮาเมื่อ20กว่าปีก่อนมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้เรื่องราวของสัจธรรมที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกันอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกือบจะกลายเป็นตำนานนี้นะคะเริ่มขึ้นเมื่อวันที่1สิงหาคม 2540 เมื่อจู่ๆมีพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำสนามบินดอนเมือง ที่อ้างว่าชื่อวิโรจน์เนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งมายังหน่วยงานทางวิทยุนะคะของรายการร่วมด้วยช่วยกัน ว่าพบแท็กซี่สร้างวีรกรรมน่ายกย่อง ด้วยการนำเงินสดกว่า 19 ล้านบาทพร้อมโฉนดที่ดิน คืนให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบริเวณอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ เรียกได้ว่าสร้างความปลื้มปิติต่อเจ้าของเงินเป็นอย่างมาก หลังรับรู้เรื่องราวอันแสนประทับใจนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ของรายการก็รีบประกาศตามหาตัวโชเฟอร์คนดังกล่าวทันที เวลาเดียวกันนั้นเองค่ะ ก็มีสมพงษ์แท็กซี่คนดีกำลังขับรถคู่ใจไปส่งผู้โดยสารยังตลาดมีนบุรี และเปิดฟังรายการร่วมด้วยช่วยกันพอดี เขาจึงโทรศัพท์กลับไปโดยไม่ได้ลืมที่จะแนะนำตัวว่าตัวเขานั้นชื่อว่าสมพงษ์เลือดทหาร พร้อมเขาก็เปิดฉากเล่าเรื่องวีรกรรมอันสุดซาบซึ้ง เหตุการณ์เริ่มขึ้นในเวลาราว 7 โมงเช้าของวันที่ 1 สิงหาคม นายสมพงษ์ก็รับแล้วก็เล่าว่าเขาได้รับผู้โดยสารชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิสเตอร์จอห์นพร้อมกระเป๋าใบใหญ่2ใบและกระเป๋าถืออีก2ใบ บริเวณหน้าโรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทพร้อมกับพาไปส่งยังสนามบินดอนเมือง เมื่อส่งผู้โดยสารถึงที่หมายพร้อมสัมภาระ ก็รับผู้โดยสารชาวต่างชาติรายใหม่จากสนามบินดอนเมือง ไปส่งย่านราชเทวีอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่ผู้โดยสารรายใหม่พบก็คือในบริเวณเบาะหลังเนี่ยมีกระเป๋าตกอยู่ ซึ่งคนที่เป็นผู้โดยสารคนใหม่ก็เลยถามคนขับด้วยภาษาไทยแบบงูงูปลาปลา แต่ก็ยังพอจับใจความได้ว่ากระเป๋าเนี่ยใช่ของคนขับหรือไม่ ในขณะนั้นนะคะ นายสมพงษ์ก็ตอบไป แบบไวๆเท่าที่ความคิดจะฟังกับชาวต่างชาตินั้นได้ว่า yes yes นั่นก็คือใช่ใช่นั่นเอง และทันทีที่ผู้โดยสารลงจากรถ สมพงษ์จึงเปิดกระเป๋าออกดู สิ่งที่อยู่ภายในกระเป๋าทำให้เขาแทบช็อกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะเงินสดนะคะ อัดแน่นอยู่เต็มกระเป๋า พร้อมทั้งโฉนดที่ดินอีกจำนวนหนึ่ง ต่อมสามัญสำนึกของพลเมืองดีนะคะ ก็ผุดขึ้นมา สมพงษ์เริ่มทำงานจึงรีบขี่รถแท็กซี่คู่ใจเนี่ยกลับไปยังสนามบินดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสมพงษ์พบเจ้าของกระเป๋านะคะ ที่เขากำลังนั่งน้ำตาซึมอยู่หน้าอาคารผู้โดยสารในประเทศ แต่เมื่อเห็นแท็กซี่คนซื่อนะคะนำกระเป๋ามาคืน ก็โผล่เข้ากอดแล้วก็ยกร่างของสมพงษ์ก็คือยกตัวของสมพงษ์เนี่ยตัวลอยขึ้นด้วยความดีใจ ประหนึ่งว่าเขาได้สิ่งของที่มีค่าที่สุดของเขากลับคืน ประชาชนที่อยู่รอบบริเวณที่รับรู้เรื่องวีรกรรมของสมพงษ์เนี่ยต่างรู้สึกซาบซึ้งใจในสิ่งที่สมพงษ์ทำหรือจิตสามัญสำนึกที่ดีของสมพงษ์นะคะก็ต่างชื่นชมในการกระทำรวมไปถึงสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นการสร้างชื่อเสียงอันดีให้เกิดกับประเทศเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือคำบอกเล่าของนายสมพงษ์ที่เขาเล่าออกสู่รายการนะคะ เพียงชั่วข้ามคืนค่ะสมพงษ์นะคะดังเป็นพลุแตกหลังสื่อทุกแขนงนั้นนำเสนอวีรกรรมอันน่าชื่นชมเพราะว่าเขานั้นช่วยกู้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในขณะนั้นเนี่ยประเทศเราก็ย้อนกลับไป20กว่าปีก็อาจจะถูกมองด้วยสายตาที่แบบว่าเป็นประเทศที่ยังไม่เจริญนะคะแล้วก็ เป็นประเทศที่อาจจะมีการลักขโมยแต่ว่าสมพงษ์นั้นกลับมากอบกู้ภาพลักษณ์ของประเทศข่าวคราวของเขาเนี่ยถูกตีแผ่ไปไม่ว่าจะหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ก็ต่างรายงานเรื่องราวของนายสมพงษ์เท่านั้นนะคะและตัวสมพงษ์เองก็ถูกยกสถานะเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศด้านการท่องเที่ยวนะคะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเองก็ต่างแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมในตัวสมพงษ์นะคะเรียกได้ว่าต่างแย่งกันมอบรางวัลตอบแทนความดีไม่ว่าจะเป็นเงินสดโล่เชิดชูเกียรติเกียรติบัตรพลเมืองกิตติมศักดิ์เกียรติบัตรรักษาพยาบาลฟรีตลอดชีวิตก็มีนะคะบางรายการทีวีต่างๆเนี่ยก็พากันแย่งคิวสัมภาษณ์ยกย่องคนทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่จู่ๆมันก็เกิดสิ่งสะกิดใจค่ะต่อความดีของนายสมพงษ์ที่ได้ก่อขึ้นตลอดระยะเวลาที่มีการกล่าวสรรเสริญสดุดีสมพงษ์นะคะ นั่นก็คือเอ๊ะทำไมจู่ๆเรื่องราวมันน่ายินดีขนาดนี้พอตีผ่านสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องมีพยานมีอะไรออกมากล่าวยืนยันสิแต่อันเนี้ยมันมีแค่คำบอกเล่าของสมพงษ์เท่านั้นนะคะ เลยมีคนเนี่ยตั้งคำถามว่า เรื่องราวเนี้ยมันไม่ได้ไปเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่น่าจะมีใครรู้ไม่น่าจะมีใครเห็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นอยู่ที่สนามบินดอนเมืองแต่กลับไม่มีพยานไม่มีใครออกมาร่วม บอกว่าสิ่งที่สมพงษ์ทำนั้นมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงทันใดนั้นเองค่ะทางด้านพลตำรวจตรีกว้างชาญศิลป์นะคะ จู่ๆค่ะท่านก็สั่งระงับการแจกโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะซึ่งทางหน่วยงานตำรวจเองเนี่ยก็กำลังจะมอบโล่เกียรติบัตรนะคะในวันที่10สิงหาคมเพราะว่าเขาได้มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็พบพิรุธหลายประการจากการตรวจสอบนะคะก็คือเริ่มจากตัวรปภ.ที่ชื่อวิโรจน์เนี่ยที่ว่าเป็นคนโทรเข้าไปในรายการร่วมด้วยช่วยกันว่ารปภ.คนดังกล่าวนั้นเป็นใครและเห็นเหตุการณ์จริงหรือไม่พอโทรกลับไปสอบถามทางด้านสนามบินดอนเมืองเนี่ย ก็กลับพบว่ารปภ.ที่ชื่อวิโรจน์นั้นก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงๆสืบสาวไล่เลียงไปไปมามาก็กลับมาพบว่ารปภ.ที่ชื่อวิโรจน์ผู้จุดประกายความดีของนายสมพงษ์นั้นไม่มีตัวตนรวมไปถึงมิสเตอร์จอห์นชาวฝรั่งเศสเนี่ยจากรายงานผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศในวันและเวลาที่สมพงษ์ระบุเนี่ยก็ไม่พบว่ามีชายต่างชาติที่ชื่อมิสเตอร์จอห์นเดินทางออกนอกประเทศแต่อย่างใด อีกทั้งเมื่อดูจากภาพวงจรปิดในวันและเวลาที่นายสมพงษ์กล่าวอ้างก็กลับไม่พบภาพของนายสมพงษ์และมิสเตอร์จอห์นผู้ที่ลืมกระเป๋าลายนั้นเลยค่ะ และนอกจากการตรวจสอบหลักฐานชิ้นสำคัญของตำรวจนะคะอีกหลักฐานหนึ่งนั่นก็คือพอสืบไปสืบมานะคะผลตรวจสอบพิสูจน์เสียงในโทรศัพท์เนี่ยทำให้พบว่า เสียงของรปภ.วิโรจน์นั้นกับนายสมพงษ์คือคนคนเดียวกันพอทีนี้เรื่องราวมันก็เริ่มจะโอละพ่อกันค่ะเพียงชั่วข้ามคืนนะคะผู้ที่ดังเป็นพลุแตกอย่างนายสมพงษ์เนี่ยกลับกลายมาเป็นผู้ต้องหาทันทีเพราะเขานั้นถูกออกหมายจับในฐานความผิดฉ้อโกงและหลอกลวงประชาชนแล้วก็มีการประกาศนะคะให้ตัวเขานั้นหยุดพฤติกรรมที่เขาทำอยู่นั่นก็คือเที่ยวตระเวนไปออกรายการต่างๆรวมไปถึง แจ้งไปยังหน่วยงานนะคะที่กำลังจะมอบเงินรางวัลรวมไปถึงเข็มเชิดชูเกียรติอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไม่ว่าจะมอบไปแล้วหรือกำลังคิดจะมอบเนี่ยให้ยุติแล้วก็ยึดคืนทั้งหมดค่ะหลังจากจำนนต่อหลักฐานนะคะสมพงษ์สารภาพว่าเรื่องทั้งหมดแค่ต้องการล้อเล่นเท่านั้นเองแต่กลายเป็นเรื่องราวที่โด่งดังอื้อฉาวเพราะการโหมกระพือข่าวของสื่อมวลชนส่วนเสียงของรปภ.วิโรจน์เกิดจากการพูดโดยปิดรูจมูกไว้ข้างหนึ่ง สมพงษ์นะคะถูกศาลพิพากษาจำคุกเป็นเวลา1ปี6เดือน แต่ด้วยความประพฤติที่เรียบร้อยเป็นนักโทษชั้นดีทำให้สมพงษ์ติดคุกเพียง1ปี2เดือน ทิ้งอดีตอันขื่นขมไม่น่าจดจำไว้หลังกำแพงเรือนจำเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังพ้นกำแพงคุกค่ะสมพงษ์ทิ้งอาชีพแท็กซี่ที่สร้างความขื่นขมให้กับตนเองและเลือกอาชีพเป็นนักร้องลูกทุ่งตามห้องอาหารย่านลาดกระบังแต่ร้องเพลงได้เพียงระยะเดียวก็กลับมาช่วยภรรยาดูแลพ่อตาที่ป่วยหนักแต่ยังยึดอาชีพนักร้องห้องอาหารและมีอาชีพเสริมก็คือทำนากุ้งบนพื้นที่5ไร่ของพ่อตา เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดสมพงษ์ค่ะทุนที่ลงไปกับการทำนากุ้งกุลาดำครั้งแรกประมาณ 20,000 บาทช่วงแรกขายได้ราคาดีแต่พอมีปัญหาเรื่องพบสารตะกั่วปลอมปนอยู่ในกุ้งราคาก็ตกมากแม้จะเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงกุ้งขาวแทนแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่อง อาหารที่แพงมากนะคะสุดท้ายก็ต้องเลิกเลี้ยง สุดท้ายนายสมพงษ์นะคะว่ากันว่าขาดทุนราวๆสักประมาณ 200,000 บาทเงินที่เขาเก็บรวบรวมมาทั้งชีวิตก็ล่อยหลอเกือบหมดค่ะชีวิตของนายสมพงษ์นะคะล่าสุดนะคะก็เลยยึดอาชีพนักร้องลูกทุ่งในชื่อของพลพิมพ์ฉิมมวันนะคะครูเพลงของเขานะคะก็ได้ตั้งชื่อเอาไว้จากหน้าตาที่ระไม้คล้ายลูกทุ่งนักร้องลูกทุ่งคนดังอย่างทศพลหิมพานต์จนได้รับฉายาว่าทศพล2นั่นเองนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของนายสมพงษ์เลือดทหารนะคะตำนานของแท็กซี่ผู้ลวงโลกที่ปิดฉากลงไปนะคะทิ้งไว้เพียงบทเรียนอันล้ำค่าและสัจธรรมนะคะที่ยังอยู่ตามสุภาษิตไทยที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะคนที่ คิดจะอยากจะดังออกข่าวอย่างรวดเร็วนะคะกุเรื่องเข้ามาหลอกลวงจนกลายมาเป็นตำนานผู้ลวงโลกแบบนี้นะคะแต่บทเรียนหนึ่งที่สำคัญที่สะท้อนให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำหน้าที่สื่อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโอเคแหละเราเข้าใจว่าการนำเสนอข่าวมันต้องรวดเร็วฉับไวนะคะไม่งั้นมันก็จะไม่ทันต่อเหตุการณ์แต่การนำเสนอข่าวอย่างรวดเร็วบางทีเนี่ยก็ต้องสืบให้เห็นถึง ต้นตอหรือแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพอมีข่าวอะไรก็นำเสนอไปเลยนะคะบางครั้งเนี่ยมันก็จะตกไปเป็นเครื่องมือของใครบางคนเช่นกับนายสมพงษ์เลือกทหารนะคะที่เขานั้นใช้ โอกาสที่เขาได้โด่งดังแบบนี้เนี่ยได้รับทั้งเงินรางวัลได้รับทั้งโล่ทั้งเกียรติบัตรมากมายแต่สุดท้ายเรื่องก็มาจบลงด้วยการที่เขาเป็นแค่คนลวงโลกเท่านั้นเองนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันใน10นาทีคดีดังในวันนี้กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะกับวลาสินีสิงห์สุวรรณวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ